91เต็มถัง
โอ้นี่ใช่โชคเลยเนี่ยตัวนี้
เอาไว้แค่
ใช่รีโมทเนี่ย
ครับ
อืม ได้100 กว่าบาทวันนี้
แมน
ทำไฟดา
เฮ้ยไฟก็ต่างหากเว้ย
ไฟจะหักเนี่ย
ไฟถ้าปิดมันก็ดับนะ
อ๋อ แบบถังน้ำมัน เอาลองเปิดใหม่ดูกิน เปิดแบบไหน
ปิดเครื่อง
เนี่ยว่าจะไปใส่อย่างเงี้ยใส่ตู้นี่แหละใส่ทางเลย แล้วจะสัก2,000 กว่าบาทเราจะไปใส่อยู่ แต่ว่าเวลาเราฟังเพลงปั๊บเปิดนี่ปั๊บนี่
โอ้
ฟังได้ไง ก็ว่าจะทำแบบนี้ที่แรกที่เราจะ ทำพ่วงไงใส่พ่วงท่านนี่ทำหลังคาแต่ว่าจะเอาไว้บนนี่เนี่ยบนหลังคา ลำโพงท่านนี่ก็จะทำแบบนี้ว่าเอาต่อไฟออกมาปั๊บใส่เซ็นเซอร์ใส่อะไร ออกมาข้างนอก
อันนี้มันเป็นพลาสติกไงมัน
อืม
ไม่เหมือนเป็นไม้มันไม่ยุ่งยาก เวลาโดนฝนโดน
นี่ไปไหนนี่กลับบ้าน
แบบนี้
อยู่ไหน
ปักธงชัย
ปัก